สวัสดีครับ อ่าพบกันกับช่องทีมงานช้างป่าครับวันนี้พามาดูคู่แฝดครับ ธันวากับพลายล่ำใหญ่นะครับเหมือนกันไหมครับ อ่า พ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยดูนะครับเหมือนกันไหม ผมว่าเหมือนกันนะครับอย่างเอาเลขฝาแฝดเลขสิบเอ็ดเลยนะครับผมเนี่ย วันนี้จะพาออกกำลังกายนะครับจะพาน้องไปออกกำลังกายนะครับแต่น้องล่ำใหญ่ หุ่นจะอ้วนกว่านะครับธันวาจะดูผอมๆกว่านะครับอ่าโอเคครับ พาน้องไปออกกำลังกายนะครับผม แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะออกกำลังกายนะครับเดินออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ อ่านี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆ อ่าบางวันก็เดินหลายกิโลนะครับบางวันก็เดินกันหลายกิโลนะครับบางวันก็เดินโลสองโลนะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ อ่าวันไหนมีเวลาว่างเยอะก็เดินไกลหน่อยนะครับถ้าวันไหนไม่ค่อยมีเวลาว่างก็ไม่ได้เดินไกลนะครับ อ่านี่นะครับให้ดูนะครับ นะครับ แต่ผิดกันที่หุ่นนะครับหุ่นกับขนาดตัวนะครับ ธันวาจะตัวสั้นล่ำใหญ่จะตัวยาวๆหน่อยนะครับ อ่านู่นเลยนะครับผม นี่นะครับ ฝาเฟดเลยนะครับฝาเฟดนะครับเฟดคนละฝา เดี๋ยว ปีหน้าธันวาก็จะโตขึ้นกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวความโตก็จะเกือบเท่ากันนะครับแต่ขนาดร่างกายอาจจะ หุ่นจะใหญ่จะเล็กต่างกันนะครับเพราะว่า น้อง ล่ำใหญ่หุ่นจะดีนะครับธันวาหุ่นจะผอมๆนะครับสูงๆนะครับ นะครับมาเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆออกกำลังกายกันไปบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ไปทางไหนครับวันนี้
เดินไปลานพระครูประกรรมครับ
อ่าจะไปตรงลานพระครูประกรรมนะครับตรงอนุสาวรีย์พระครูประกรรมนะครับผม
เดินเล่นออกกำลังกาย
การออกกำลังกายก็จะทำให้ระบบอ่าย่อยอาหารของน้อง ทำงานดีนะครับอ่า โน่นนะครับไปแล้วพระเอกของเรานะครับ อ่าตอนนี้ก็เดินมาถึงเกือบถึงบริเวณ วงเวียนพระครูประกรรมแล้วนะครับ น้องธันวานะครับกับพลายล่ำใหญ่นะครับกับน้องล่ำใหญ่นะครับ นี่นะครับผมกับน้องล่ำใหญ่ อ่านะครับ เดินอากาศตอนเย็นวันนี้ก็ลมแรงนะครับลมแรงบางทีอาจจะมีเสียงลมเข้ารบกวนบ้างนะครับเพราะว่าลมแรงมากเลยครับวันนี้ลมแรงมากนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยไปยังท่านพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่คอยรับชมและติดตามนะครับเพราะว่าวันนี้ลมแรงครับผม อ่าลมแรงมากเลยครับผม ก็บรรยากาศตอนเย็นๆวันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับไม่ค่อยมีแดดแดดจะไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ เหมือนกับว่าแบบครึ้มฟ้านะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอากาศก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนคล้ายๆกับว่าฝนจะตกนะครับคล้ายๆกับว่าฝนจะตกนะครับ ลมก็อาจจะแรงหน่อยนะครับผม ก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับที่จะพาน้องออกเดินออกกำลังกายทุกวันนะครับ ก็จะพาน้องออกเดินออกกำลังกายทุกวันอ่าถ้าวันไหนเรามีเวลาว่างตอนเย็นอ่าไม่ค่อยติดธุระอะไรแล้วก็พาเดินไกลหน่อยนะครับแต่ถ้าวันไหนที่แบบอ่าไม่ค่อยมีเวลาก็เดินสักโลกว่าสองโลนะครับ เพื่อที่จะให้น้องได้ออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นบริเวณพระครูประกรรมนะครับลานพระครูประกรรม เป็นที่อ่าเคารพบูชาของ เราชาวช้างนะครับผมอ่าพรุ่งนี้วันพระนะครับพรุ่งนี้วันพระก็ปกติผมก็จะเอาเครื่อง สังเวยเครื่องเครื่องเซ่นไหว้นะครับมาไหว้ทุกวันพระนะครับถ้าวันพระไหนที่ผมว่างผมก็ จะนำเอาเครื่อง อ่าบวงสรวงเครื่องเส้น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 สังเวยนะครับ มาอ่าสังเวยพระครูประกรรมนะเส้นให้ท่านพระครูประกรรมนะครับ ก็จะมีคนมาเส้นมาขอพรเรื่อยๆนะครับลอดท้องช้างนี่นะครับ ก็จะมีต่างจากคนต่างจังหวัดนะครับมาเส้นบวงสรวงมาลอดท้องชงท้องช้างกันเยอะนะครับเพราะว่าเขามา บนบานศาลกล่าวแล้วเขาก็ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาเคยบนบานศาลกล่าวไว้นะครับ อ่า แล้วก็น้องๆของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศเย็นๆ อ่านี่ครับพระครูประกรรม นะครับ อนุสาวรีย์พระครูประกรรมนะครับ อนุสาวรีย์พระครูประกรรม นี่นะครับ อ่า ก็เป็นคำกราบไหว้บูชา พระครูประกรรมนะครับผม นะครับผม คำกราบไหว้บูชานะครับ นะครับขอพรอธิษฐานขอพรนะครับผมเพราะว่ามีคนต่างจังหวัดนะครับ ท่านเคยมาบนบานศาลกล่าวไว้ท่านได้ประสบผลสำเร็จนะครับท่านก็มา พาครอบครัวมาลอดท้องช้างแล้วก็มา เส้นมาบวงสรวงนะครับผมนำเครื่องกราบไหว้เครื่องสักการะมาเส้นมาไหว้นะครับ นี่เราก็ได้แวะเข้ามากินหญ้าบริเวณลานแสดงนะครับ บริเวณลานแสดงนะครับหญ้านี้ช้างจะกินดีนะครับหญ้านี้นะครับน้องช้างจะกินดีมากเลยครับหญ้านี้ อร่อยนะครับ น้องช้างชอบจะกินดีมากครับ อ่านี่นะครับ นะครับกินดีมากครับหญ้านี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าหญ้าอะไรนะครับที่เขา ใช้ประดับสวนนะครับใช้ประดับสวนที่เป็นแผ่นๆนะครับ ที่เขาขายตาม ไอ้ ร้าน ต้นมงต้นไม้ครับที่ขายตามร้านต้นไม้ที่ ใช้ประดับสวนนะครับช้างกินดีมากครับน้องช้าง เห็นแล้วจะกินดีมากครับหญ้านี้อ่าธันวาอร่อยอร่อยเลยครับธันวา ธันวาของเรากินยางอร่อยอร่อยเลยครับตอนนี้ อ่าอยู่คนละที่นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นพี่ลำใหญ่นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ กินอยู่ฝั่งนู้นก็เป็นพี่ลำใหญ่นะครับ อ่าหญ้าเพราะว่าฝนตกนะครับเนาะฝนตกลงมาหญ้าก็จะเขียวจะสวยนะครับตอนนี้ ดีกว่าตัดทิ้งนะครับก็พาน้องช้างมาออกกำลังกายก็มากินเล่นนะครับมา กินอาหารว่างนะครับเปลี่ยนอาหารบ้างนะครับ เปลี่ยนอาหารบ้าง อ่าเพราะว่าหญ้านี้จะกินอ่ามีได้สวยๆเลยครับหญ้าเนี้ยสวยๆมากนะครับ นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยขึ้นสวยมากเลยครับตอนนี้ อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อากาศช่วงเย็นๆก็จะพาออกกำลังกายแล้วก็มากินยงกินหญ้าเล่น ตลอดนะครับ อ่าจะพาไปดู น้องล่ำใหญ่ครับ พาไปดูพลายล่ำใหญ่นะครับ กินหญ้าอยู่ตอนนี้หญ้า อ่า เยอะครับหญ้าบริเวณนี้เยอะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีช้างจะมากินนะครับไม่ค่อยจะมีช้างมาเดินออกกำลังกายกินนะครับ ก็จะมีแต่ น้องธันวงธันวานะครับ กับพลายล่ำใหญ่นะครับ มาเดินออกกำลังกายกิน ตอนเย็นกันนะครับ อ่านี่นะครับ ให้ดูข้างหน้านะครับ ว่าจะเหมือนกันกับธันวาไหมครับ อ่า ว่าจะเหมือนกันไหมครับ ดูข้างหน้านะครับ อ่าปล่อยให้กินอิสระเลยครับ ไปแล้วครับนุ่น จะไปหาธันวาแล้วครับ อ่า จะไปหาธันวาแล้วครับ จะเดินไปหาธันวาแล้ว ปล่อยให้กินเป็นอิสระ อย่างนี้นะครับ ช้างพอเวลาเห็นเยอะนะครับ เห็นหญ้าเยอะ เขาก็เลือกนะครับ ไม่ใช่ไม่เลือกนะครับ เหมือนคนเหมือนกันนะครับ เวลาคนนะครับ เวลากินข้าว เวลามีกับข้าวเยอะๆ จะเลือกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเวลาไม่มีเนี่ยจะไม่เลือกนะครับ จะกินเอากินเอานะครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าปล่อยให้เขากิน เขาไม่กินนะครับ เขาก็จะเดินไปเลยนะครับ จะกินเนี่ย ดึงกินนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปเลย ไปเรื่อยๆเลยครับ อ่า ปล่อยไม่ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยคือข้อเสียที่ว่าทำไมไม่ไม่เอาไปปล่อย คือว่าไม่ต้องมัดโซ่ ไม่ต้องผูกโซ่ เราไม่ผูกโซ่นะครับ ไปแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าเราเป็นช้างเลี้ยงครับ ถ้าเราไม่ผูกโซ่อันตรายต่อ อ่า คนแล้วก็ต่อตัวน้องเองนะครับ อ่า นะครับ ไปอย่างเดียวครับ อร่อยอร่อยนะครับ กินยังอร่อยนะครับ วันนี้ อ่าหญ้าตรงนี้ยาวครับ เล็มกินอย่างเดียวนะครับ ดึงกินอย่างเดียวเลยธันวาตรงธันวา ตรงที่ธันวากินนะครับ ตรงนั้น ยาวนะครับ ยาว หญ้านี้ช้างกินดีมากเลยครับ อ่านี่นะครับ เปลี่ยนอาหารให้น้องได้กินได้ ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ออกกำลังกายนะครับ เหมือนเวลาที่เราให้กินบุฟเฟ่ช้างนะครับ โต๊ะจีนช้างอย่างเงี้ย น้องจะไม่ค่อยกินนะครับ เห็นเยอะๆจะไม่ค่อยกินนะครับ กินนิดเดียว แล้วก็แบบกินนิดๆ แล้วก็อิ่มนะครับ ส่วนมากจะเหยียบทิ้งมากกว่านะครับ ถ้าเห็นเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเห็นไม่เยอะก็ กินไม่มีเหลือนะครับ ถ้าเห็นไม่เยอะกินไม่มีเหลือ
ครับ
อ่า
ต้องล่ามโซ่ไว้
นี่แหละครับ เหตุผลนะครับ ที่ล่ามโซ่เพราะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยนะครับ ไม่ได้ไปเลยครับ เขาไม่กินนะครับ ถ้าเราปล่อยให้เขากินเนี่ย เห็นไหมครับ ขนาดมีพี่ควานพ่อควานอยู่ควบคุมอยู่คอยดูอยู่ข้างๆจะไปอย่างเดียวนะครับ เนี่ยจะไปอย่างเดียวนะครับ อ่า เหตุผลนะครับนี่แหละเหตุผลหลักที่ต้องล่ามโซ่ต้องใส่ปลอกนะครับ ขนาดมีคนอยู่ข้างๆอยู่ข้างล่าง ยังจะไปเลยครับ เนี่ย จะไปอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้อะไรนะครับ จะไปอย่างเดียวนะครับ สมมุติถ้าเราไม่ผูกโซ่ อ่า ไม่ล่ามโซ่ ไม่ใส่ปลอกแล้วครับ ปล่อยอย่างนี้นะครับ อันตรายไหมครับ เวลามีรถมีอะไรขับผ่านไปผ่านมา ก็ไปทำข้าวของคนอื่นให้เสียหาย เป็นอันตรายต่อชีวิตคนอื่นและทรัพย์สินนะครับ อ่า แล้วเราก็จะไม่มีค่าชดใช้ค่าเสียหายให้เขานะครับ เพราะว่าช้างนะครับเนาะช้างเป็นสัตว์ใหญ่ อ่า ขนาดวัวควายยังต้องผูกเลยครับ ขนาดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังต้องน่ะไปเลยครับเนี่ยไปเลยครับไปเลย ไปเลยครับต้องพี่พ่อควานต้องค่อยๆเรียกไว้นะครับ อ่าพ่อควานต้องค่อยๆเรียกค่อยๆกำกับไว้นะครับ ไม่งั้นน้องไปอย่างเดียวเลยนะครับ ไปอย่างเดียวเลยนะครับ อ่า นี่นะครับธันวา ธันวาก็เหมือนกันนะครับ ไปอย่างเดียวนะครับ เห็นเยอะนะครับ เห็นแบบหญ้าเยอะนะครับ เลือกกินอย่างเดียวนะครับ เดินกินไปเรื่อยนะครับ กินไปอย่างเดียว เพราะว่าช้างครับเนาะ อ่าฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ย เอาเอาไม่ออกนะครับ ขนาดไก่ชนกันยังดึงไม่ออกเลยครับ ขนาดไก่ชนกันจะไปจับยัง เอาออกยากเลยครับ ภาษาอะไรกับช้าง ขนาดเลี้ยงวัวยังต้องผูกโซ่ เลี้ยงน้องหมายังต้องผูกโซ่ ผูกคอ ผูกไว้เลยครับ อ่า ถ้าเป็นหมาจรจัดเห็นไหมครับ พอเป็นหมาจรจัดก็ไปสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบงชาวบ้าน นี่แหละครับ เหตุผลที่เราต้องผูกโซ่ต้องมีโซ่คอยกำกับคอยดูแลน้อง มีคนคอยเลี้ยงคอยกำกับดูแล มีมีดมีตะขอคอยควบคุมนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมในการควบคุมช้างนะครับ มีดหมอตะขอช้างห้าม ห้ามห่างกายนะครับ โบราณท่านสอนไว้นะครับ ว่ามีดหมอตะขอช้างเนี่ย ห้ามห่างตัวนะครับ เพราะว่าช้างเขาเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเราเอามือผลักไว้ไม่อยู่นะครับ อ่า เราเอามือผลักไว้ไม่อยู่นะครับ จะบอกให้ อ่า คือเราต้อง เน้นที่ความปลอดภัยของคนและช้างนะครับเนาะ ไม่ใช่จะเน้นโลกสวยไปวันไม่ได้นะครับผม อ่าสำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาต จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ